ขอเจริญพรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะใจสงบเมื่อพบธรรม วันนี้ขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังด้วยจิตใจที่สงบ เพราะสิ่งที่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ คือถ้อยคำแห่งธรรม ที่อาจทำให้หัวใจของท่านเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิต จงทำดีต่อไปแม้ไม่มีใครเห็น เพราะสวรรค์เห็นทุกการกระทำของเรา ในโลกนี้มีผู้คนมากมายที่ทำดีแต่ไม่ได้รับคำชม มีคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นแต่กลับถูกมองข้าม มีคนที่อดทนต่อความไม่ยุติธรรมแต่กลับถูกเยาะเย้ย แต่ขอให้รู้ไว้เถิดว่า ทุกการกระทำแห่งความดีนั้นไม่เคยสูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย เพราะกฎแห่งกรรมของพระพุทธเจ้าไม่เคยลืมใคร ไม่เคยมองข้ามแม้เพียงหนึ่งความดีเล็กๆ ทุกครั้งที่เราทำดีแม้ไม่มีใครเห็น จิตของเรากำลังสะอาดขึ้น ใจของเรากำลังสว่างขึ้น และทางบุญของเรากำลังค่อยๆเปิดออกอย่างเงียบงัน แม้ไม่มีเสียงปรบมือจากผู้คน แต่มีแสงแห่งสวรรค์ที่คอยเห็นอยู่ทุกขณะจิต เพราะทุกความดีไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนสั่นสะเทือนถึงภพภูมิแห่งเทวดา แม้โลกจะไม่เห็น แต่ธรรมะเห็น แม้คนจะไม่เข้าใจ แต่กรรมย่อมเข้าใจ เพราะกรรมคือพยานแท้ของทุกการกระทำ คนดีไม่จำเป็นต้องอธิบาย เพราะความดีมีพลังในตัวของมันเอง เมื่อเราทำดีแล้วเงียบ บุญจะพูดแทนเรา เมื่อเราทำดีโดยไม่คาดหวัง ใจจะสงบยิ่งกว่าเสียงใดๆในโลกนี้ จงอย่าให้ความไม่เห็นค่าจากคนอื่นมาทำให้เราหยุดทำดี เพราะบางครั้งคนที่หัวเราะเยาะเราก็เพียงแค่ยังไม่รู้ว่ากำลังสะสมกรรมของตนเอง ส่วนผู้ที่อดทนต่อความไม่เข้าใจนั้นกำลังสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่โดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญใดที่เกิดจากใจบริสุทธิ์ ย่อมส่องแสงให้ชีวิตสว่างแม้ในความมืด เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้เมื่อไม่มีใครมองเห็น เพราะแท้จริงแล้วเราไม่ได้ทำดีเพื่อให้ใครมองเห็น แต่ทำดีเพื่อชำระใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะเริ่มสงบ จะไม่หวั่นไหวกับคำพูดของใคร จะไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น เพราะเรารู้ดีว่าทุกอย่างอยู่ในสายตาแห่งธรรม จงรู้ไว้ว่าแม้เราทำความดีเพียงนิดเดียว ก็ย่อมส่งผลมากกว่าที่เราคิด เหมือนหยดน้ำเล็กๆ ที่รวมกันกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่แห่งบุญ ความดีที่ทำวันนี้อาจไม่เห็นผลในทันที แต่ในวันข้างหน้าเมื่อผลกรรมมาถึง ใจเราจะได้รับความสงบเย็นเป็นรางวัล และนั่นคือผลแห่งบุญที่แท้จริง คนที่ทำดีแล้วหวังให้คนเห็นจะเหนื่อยแต่คนที่ทำดีเพราะอยากให้ใจสงบจะมีความสุขเพราะใจที่สงบย่อมเป็นสวรรค์ในปัจจุบันส่วนใจที่วุ่นวายเพราะอยากให้ใครชื่นชมคือความทุกข์ที่เกิดจากอัตตาดังนั้นจงทำดีต่อไปแม้ไม่มีใครพูดถึงแม้ไม่มีใครรับรู้เพราะสวรรค์เห็นและใจเราก็รู้ขอให้ทุกท่านจงเดินต่อไปในทางแห่งธรรมแม้หนทางจะเงียบแม้ไม่มีเสียงปรบมือแต่จงมั่นใจเถิดว่าในความเงียบนั้นพระธรรมกำลังส่องแสงนำทางชีวิตของท่านอยู่จงทำดีด้วยใจสงบด้วยศรัทธาด้วยเมตตาแล้วท่านจะพบว่าเพียงแค่ทำดีโดยไม่หวังสิ่งใดใจก็เป็นสุขโดยไม่ต้องรอคำชมจากโลกเลย เมื่อเรามองชีวิตให้ลึกลงไปจะพบว่าการทำดีไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็นแต่การปลดปล่อยใจของเราให้พ้นจากความโกรธความน้อยใจและความคาดหวังเพราะแท้จริงแล้วทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป คำชมก็จางหายคำตำหนิก็ผ่านไป แต่สิ่งที่เหลืออยู่ในใจเราคือผลของการกระทำที่เราทำลงไปในแต่ละวันเมื่อเราทำดีด้วยความบริสุทธิ์ใจใจจะค่อยๆสงบความโลภจะเบาบางความโกรธจะลดลงความหลงจะถูกแทนที่ด้วยสติและนั่นคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ที่ยังต้องการคำยืนยันจากคนอื่นคือผู้ที่ยังไม่มั่นคงในทางธรรมแต่ผู้ที่ทำดีได้โดยไม่ต้องการคำชมคือผู้ที่เข้าใจแก่นแท้ของธรรมะพระองค์ตรัสไว้ว่าใจที่ตั้งมั่นด้วยศรัทธาย่อมนำผลแห่งบุญมาสู่ตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร ดังนั้นทุกครั้งที่เราทำดีแม้ไม่มีใครพูดถึงแม้ไม่มีใครขอบคุณแต่บุญย่อมเกิดขึ้นทันทีในจิตของเราเพราะบุญไม่ได้รอคำชมบุญเกิดจากความเมตตาจากการให้อภัยจากการไม่ตอบโต้ความชั่วด้วยความชั่วโลกในวันนี้เต็มไปด้วยการแข่งขันเต็มไปด้วยความอยากเป็นที่ยอมรับแต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรามองลึกกว่านั้นให้เรารู้ว่าความสุขแท้ไม่ได้อยู่ที่มีคนรักแต่เกิดจากใจที่ไม่เกลียดใครไม่โกรธใครไม่หวังสิ่งใดเกินจำเป็นเมื่อเราทำดีโดยไม่หวังผลใจจะเบาเหมือนใบไม้ต้องลมเมื่อเราให้อภัยแม้ผู้ที่ทำร้ายใจเราจะสงบเหมือนน้ำในบึงที่ไม่มีคลื่นและเมื่อเรายอมรับว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกรรมเราจะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดอีกต่อไป เพราะเรารู้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ ทุกสิ่งล้วนมีผลของมัน และทุกการกระทำล้วนกลับคืนสู่ผู้กระทำเสมอ เพราะฉะนั้นแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยคนที่ไม่เข้าใจเรา แม้จะมีผู้ที่พูดร้ายลับหลัง แต่ขอให้เรายังคงตั้งมั่นในความดี อย่าหวั่นไหวกับคำพูด อย่าท้อแท้เมื่อถูกมองข้าม เพราะแท้จริงแล้ว ผู้ที่มองไม่เห็นความดีของเรา เขาเพียงยังมีม่านกรรมปิดใจ อย่าไปโกรธเขาเลย จงให้เมตตาแทน เพราะเมตตาคือเกราะป้องกันใจที่ดีที่สุด และเป็นแสงแห่งธรรมที่ช่วยให้เราผ่านความมืดของโลกนี้ได้ การทำดีไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินใจที่มีศรัทธา ขอเพียงเราทำด้วยความจริงใจ ด้วยความเข้าใจในกฎแห่งกรรม วันหนึ่ง ผลแห่งความดีนั้นจะกลับมาหาเราไม่ช้าก็เร็ว เพราะกรรมไม่เคยหาย บุญไม่เคยสูญ และธรรมะไม่เคยลืมใคร จงรักษาใจให้มั่น เดินบนทางแห่งความดีต่อไปเงียบๆ แม้ไม่มีใครเห็น แต่สวรรค์เห็น และที่สำคัญที่สุด ใจเราก็เห็น และนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตนี้ การทำดีในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนที่คิด เพราะโลกเต็มไปด้วยเสียงเยาะเย้ย เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ เต็มไปด้วยคนที่อยากให้เราล้ม แต่จงจำไว้เถิดว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน เพราะผลแห่งความดีนั้นไม่จำเป็นต้องให้คนเห็น เพียงให้ใจเรารู้ก็พอ เมื่อเราทำดีโดยไม่หวังสิ่งใด ใจจะเป็นอิสระเหมือนคนที่วางของหนักลงจากบ่า ความสุขแท้ไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่อยู่ที่ใจที่ไม่ดิ้นรน ไม่เปรียบเทียบ ไม่โกรธ ไม่เกลียด และไม่ต้องการให้ใครมารับรู้ในสิ่งที่เราทำ เพราะผู้ที่รู้ดีที่สุดว่า ความดีมีค่าเพียงใด ก็คือใจของเราเอง โลกนี้ไม่เที่ยง คนที่ชื่นชมเราวันนี้อาจหันหลังให้เราในวันหน้า คนที่เคยยิ้มให้อาจเป็นคนที่แทงข้างหลังในวันหนึ่ง ดังนั้นอย่าเอาความดีไปฝากไว้กับคำพูดของใคร แต่จงฝากไว้กับใจที่มั่นคงในธรรม เพราะธรรมะจะไม่ทรยศต่อผู้มีศรัทธา พระองค์ตรัสว่าผู้ทำดีแล้วย่อมได้ดี แม้ไม่มีใครเห็น เทวดาก็เห็น สวรรค์ก็เห็น และใจตนเองก็เห็น คำสอนนี้จริงแท้ในทุกกาลเวลา แม้โลกจะเปลี่ยน เทคโนโลยีจะพัฒนา แต่กฎแห่งกรรมยังคงเที่ยงแท้เหมือนเดิม ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่หลบพ้นกรรมได้ เมื่อเราทำดี ความดีนั้นจะคอยปกป้องเรา จะคอยประคองชีวิตเราไม่ให้ตกต่ำ แม้จะล้มก็ล้มอย่างมีธรรม ไม่ล้มเพราะความชั่ว ไม่ล้มเพราะความหลง แต่ล้มเพราะกรรมเก่าที่หมดแรง และเมื่อใจเรายังตั้งมั่นในธรรม ผลบุญจะค่อยๆส่งแรงดัน ให้ชีวิตเรากลับมาดีอีกครั้ง เพราะความดีไม่เคยสูญ เพียงรอเวลาเหมาะสม มันจะผลิบานออกมาดั่งแสงอรุณในยามรุ่ง คนบางคนอาจหัวเราะเมื่อเราทำดี แต่วันหนึ่งเมื่อผลกรรมตามมาถึง เขาจะเข้าใจเองโดยไม่ต้องอธิบาย ดังนั้นอย่าเสียเวลาโต้ตอบคนพาล อย่าเอาใจไปสู้กับความมืด แต่จงเพิ่มแสงแห่งธรรมในใจตน ทำดีต่อไปเงียบๆ เพราะความเงียบของคนดี คือเสียงที่ดังที่สุดในทางธรรม เมื่อเราฝึกใจให้มั่นคง ฝึกสติให้รู้เท่าทันอารมณ์ ใจจะเริ่มมองเห็นว่าไม่มีใครทำร้ายเราได้จริงๆ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลของกรรมที่เราสร้างมาเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะไม่โกรธใคร จะไม่แค้นใคร จะไม่อยากเอาชนะใคร เพราะรู้ว่าทุกคนต่างกำลังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน คือกฎแห่งกรรม ผู้ที่เข้าใจกรรมจะมีเมตตา ผู้ที่ไม่เข้าใจกรรมจะมีโทสะ ดังนั้นจงเลือกอยู่ฝ่ายที่เข้าใจ ฝ่ายที่ให้อภัย ฝ่ายที่วางได้ เพราะการวางคือบุญใหญ่ การอภัยคือธรรมสูง และการทำดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน คือทางตรงสู่ความสงบเย็นอย่างแท้จริง ขอให้เราทุกคนยังคงรักษาความดีไว้ในใจ แม้โลกจะหมุนไปในทิศทางที่หยาบกระด้าง แต่จงอย่าหยุดทำดี เพราะสวรรค์เห็นทุกสิ่ง เพราะธรรมรู้ทุกจิต และใจของเรานี่เองคือพยานเห็นความดีทุกอย่างที่เราได้ทำไว้ ทุกวันนี้ ผู้คนมากมาย เหนื่อยกับทำดีแล้วไม่ได้รับการยอมรับ เหนื่อยกับเสียสละแล้วกลับถูกมองว่าโง่ เหนื่อยกับอดทนแล้วถูกเหยียบซ้ำ แต่ขอให้รู้ไว้เถิดว่า ไม่มีความดีใดที่สูญเปล่า ไม่มีความพยายามใดที่ไม่ถูกเห็น เพราะแม้ไม่มีใครมองเห็นเราบนโลกนี้ แต่สวรรค์เห็น เทวดาเห็น และที่สำคัญที่สุดใจเรานั้นเห็น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุคคลผู้ทำดีแล้วย่อมได้รับผลดี บุคคลผู้ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว นั่นคือกฎแท้ของธรรมะที่ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ไม่ขึ้นอยู่กับการยกย่องของใคร แต่ขึ้นอยู่กับเจตนาที่ออกจากใจเราในขณะกระทำ หากเจตนาเราบริสุทธิ์ แม้ผลจะยังไม่มาถึงในวันนี้ ก็จะมาถึงในวันข้างหน้าแน่นอน เพราะกรรมไม่เคยหายไปไหน มันเพียงรอเวลาหมผลเท่านั้น ดังนั้นจงอย่าหยุดทำดีเพียงเพราะไม่มีคนเห็น เพราะความดีแท้คือสิ่งที่ทำให้ใจเราสงบ ทำให้ชีวิตเรามีทิศทาง และทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ที่ผูกมัดคนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ คนที่ยังต้องการให้ใครมาเห็นความดีของตน ยังเป็นผู้ที่ไม่เข้าใจธรรมอย่างแท้จริง เพราะธรรมะไม่ต้องการการพิสูจน์ ธรรมะต้องการเพียงให้เราปฏิบัติจริง ให้เราทำด้วยสติ ด้วยเมตตา ด้วยความเข้าใจว่า โลกนี้ไม่มีสิ่งใดเที่ยง คำชมเป็นของชั่วคราว คำด่าก็เป็นของชั่วคราว ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นแล้วดับไป หากเราเข้าใจความจริงข้อนี้ ใจจะเริ่มเป็นอิสระจากความคาดหวัง และเมื่อใจพ้นจากการคาดหวัง ความสุขที่แท้จริงจะปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ เหมือนแสงอาทิตย์ที่ค่อยๆส่องผ่านหมอกหนา พระองค์ทรงสอนให้เรามีสติรู้เท่าทันทุกข์ ไม่หนีมัน ไม่สู้มัน แต่อยู่กับมันด้วยปัญญา เพราะปัญญาคือแสงแห่งธรรมที่จะนำพาเราให้พ้นจากความมืดแห่งความหลง การทำดีจึงไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนโลก แต่เพื่อเปลี่ยนใจเราให้พ้นจากความมืด เมื่อใจพ้นจากความมืด เราจะเริ่มเห็นว่า แม้ไม่มีใครเห็นความดีของเราก็ไม่เป็นไร เพราะเพียงใจเราเห็น แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ผู้ที่เข้าใจธรรมะย่อมรู้ว่าความดีที่แท้ไม่ต้องการเวที ไม่ต้องการแสงไฟ เพราะธรรมะคือความเรียบง่าย คือการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครมอง คือการยิ้มให้คนที่ทำร้ายเรา คือการให้อภัยคนที่ไม่ขอโทษ และคือการเดินต่อไปด้วยใจที่ไม่เกลียดใคร คนเช่นนี้คือผู้มีบุญ คือผู้กำลังสร้างทางสู่ความสงบอย่างแท้จริง เพราะสุดท้ายแล้ว ความดีที่เราทำไม่ได้อยู่ที่สายตาคน แต่อยู่ในพลังของจิตที่สะอาดและมั่นคง จงเชื่อในกฎแห่งกรรม จงศรัทธาในธรรมะ และจงทำดีต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว เพราะแม้โลกไม่เห็น สวรรค์เห็น แม้คนลืม บุญไม่ลืม และแม้ใครจะไม่สนใจเรา แต่ธรรมะยังคงคุ้มครองใจเราอยู่เสมอ ขอให้ท่านทั้งหลายรักษาใจไว้ให้มั่น ทำดีต่อไปโดยไม่หวั่นต่อเสียงใดๆ แล้ววันหนึ่งท่านจะเข้าใจว่า ความดีคือรางวัลของตัวมันเอง ไม่ต้องมีใครเห็นก็มีคุณค่ามหาศาลในทางธรรม คนส่วนใหญ่มักท้อแท้เมื่อทำดีแล้วไม่ได้รับคำขอบคุณ มักหมดกำลังใจเมื่อถูกมองข้าม แต่ความจริงของธรรมะนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุญไม่ต้องการพยาน ความดีไม่ต้องการคำชม เพราะทุกสิ่งที่เราทำด้วยใจบริสุทธิ์ แม้ไม่มีใครเห็น แต่ย่อมปรากฏในจิตของเราเอง การทำดีไม่ใช่การประกาศให้โลกรู้ แต่คือการฝึกฝนใจให้รู้จักวาง รู้จักให้อย่างไม่หวังสิ่งตอบแทน รู้จักเมตตาโดยไม่หวังผล เมื่อเราทำความดีด้วยเจตนาที่ถูกต้อง ใจเราจะค่อยๆสว่างขึ้น ความทุกข์จะค่อยๆเบาบาง เพราะความดีแท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปขอจากใคร แต่เกิดจากใจที่พร้อมจะให้อยู่เสมอ โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยความเร่งรีบ เต็มไปด้วยการตัดสินผู้อื่นจากภายนอก คนมากมายทำดีเพียงเพื่อให้ถูกเห็น แต่กลับลืมไปว่าความดีที่แท้ต้องเริ่มจากภายใน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ เมื่อใจเราคิดดี พูดดี ทำดี ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีเอง โดยไม่ต้องพยายาม แม้ใครจะมองไม่เห็นสิ่งที่เราทำ แต่ผลแห่งบุญจะค่อยๆสะสมอยู่ในใจเรา เหมือนน้ำที่ค่อยๆเติมเต็มบ่อ จนวันหนึ่งมันจะล้นขึ้นมาเอง คนที่ยังไม่เข้าใจธรรมะ มักสงสัยว่าทำดีไปเพื่ออะไร ทำไมยังทุกข์ ทำไมยังเจอปัญหา แต่แท้จริงแล้ว ความดีไม่ได้ทำให้ชีวิตหมดทุกข์ทันที มันทำให้ใจเราแข็งแรงพอที่จะอยู่กับทุกข์โดยไม่ล้ม ทำให้เรามีปัญญาเห็นความจริง ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นก็ต้องดับไป ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด ทั้งสุขและทุกข์ ทั้งได้และเสีย ล้วนเป็นเพียงเหตุปัจจัยที่เกิดจากกรรมเก่าและกรรมใหม่ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่โทษใคร จะไม่สงสัยในชีวิต แต่จะใช้ทุกสิ่งเป็นบทเรียนแห่งธรรม ทำดีต่อไปด้วยความสงบ แม้โลกจะไม่เห็น แม้คนจะลืม แต่กรรมไม่ลืม บุญไม่หาย และผลแห่งความดีจะกลับมาหาเราอย่างแน่นอน ผู้ที่เข้าใจธรรมะจริง จะไม่วัดคุณค่าของตนจากสายตาคนอื่น แต่จะดูจากความสงบในใจ ถ้าใจสงบแสดงว่าเดินถูกทาง ถ้าใจวุ่นวาย แสดงว่ายังหลงอยู่ในทางโลก ดังนั้นจงฝึกใจให้มั่น ทำดีต่อไปโดยไม่หวั่นไหว ไม่ว่าคนจะเข้าใจหรือไม่ เพราะเราทำดีเพื่อชำระใจตนเอง ไม่ใช่เพื่อให้ใครมาสรรเสริญ เมื่อใจเราบริสุทธิ์ ชีวิตจะเบา จะไม่เหนื่อย จะไม่ต้องคอยพิสูจน์อะไรอีกต่อไป เพราะเราได้เข้าใจแล้วว่า ความดีไม่ต้องการเสียงปรบมือ แต่ต้องการเพียงใจที่ซื่อสัตย์ต่อธรรม เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะสงบเย็นอย่างแท้จริง และนั่นแหละคือรางวัลอันสูงสุดของผู้ที่ทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ เลย จงทำดีต่อไป แม้ไม่มีใครเห็น เพราะความดีไม่เคยสูญเปล่า ทุกสิ่งที่เราทำด้วยใจบริสุทธิ์ จะกลายเป็นแสงนำทางให้ชีวิตเราในวันที่มืดมนที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กรรมเป็นของของตน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คำสอนนี้ไม่เคยล้าสมัย เพราะในโลกที่คนมากมายวิ่งตามชื่อเสียง ตามทรัพย์สิน ตามคำชม คนที่ยังรักษาความดีไว้ได้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คือผู้ที่มีชัยเหนือใจของตน การทำดีไม่ใช่เพื่อให้คนเห็น แต่ทำเพื่อให้ใจเราสะอาด เพราะเมื่อใจสะอาด ชีวิตจะเบาสบาย ไม่ต้องคอยกลัวว่าจะมีใครมาพูดร้าย ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาทำลายชื่อเสียง เพราะคนที่ยืนอยู่บนความดี ต่อให้โลกจะมืด แสงแห่งกรรมดีก็ยังส่องถึง ในทุกครั้งที่เราทำดี แต่ไม่มีใครเห็น อย่าเสียใจเลย เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดทำดีแล้วใจเบิกบาน ผู้นั้นยอมได้รับผลดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้า คนที่ไม่เห็นเราอาจเพราะเขาอยู่ในความมืด แต่สวรรค์ เทวดา และกรรมดีเห็นทุกสิ่ง เห็นความพยายาม เห็นน้ำตา เห็นใจที่ซื่อสัตย์ของเรา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ผลแห่งความดีนั้นจะย้อนกลับมาหาเราเอง บางครั้งไม่ใช่ในรูปทรัพย์ แต่ในรูปของความสงบ ความปลอดภัย และการมีชีวิตที่ไม่ต้องหวาดกลัว อย่าหวั่นไหวเมื่อเห็นคนชั่วได้ดี เพราะผลกรรมยังไม่ถึงเวลา อย่าท้อแท้เมื่อเห็นความดีของเราดูไม่มีค่า เพราะต้นไม้ที่มีผลดีมักเติบโตช้าแต่มั่นคง และเมื่อถึงวันหนึ่ง ผลแห่งความดีนั้นจะงอกงามจนใครๆก็เห็นได้เอง พระพุทธเจ้าสอนว่า ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม แปลว่า เมื่อเราทำดีจริง แม้ไม่มีใครยกย่อง ธรรมะจะเป็นกรอบป้องกันภัย จะไม่ปล่อยให้ความดีของเราถูกทำลาย ในโลกที่เต็มไปด้วยความหลอกลวง การซื่อสัตย์คือการปฏิบัติธรรม ในยุคที่คนเห็นแก่ตัว การแบ่งปันคือการบูชาพระพุทธองค์ ในวันที่ไม่มีใครให้กำลังใจ การให้กำลังใจตนเองคือการภาวนา ทุกสิ่งที่เราทำด้วยใจดี ล้วนมีผลสืบต่อ แม้ไม่มีใครกล่าวขอบคุณ แต่ใจเราจะรับรู้เองว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้อง และความรู้สึกนั้นคือรางวัลอันสูงสุด จงรักษาความดีไว้ แม้คนอื่นจะมองข้าม เพราะสวรรค์ไม่เคยมองข้ามเรา จงเดินต่อไปอย่างสงบ เพราะเส้นทางแห่งความดี แม้ยาวไกล แต่ปลอดภัยทุกย่างก้าว และเมื่อถึงวันหนึ่งที่ผลแห่งกรรมดีเบ่งบาน เราจะเข้าใจเองว่า ความดีที่ทำไว้เงียบๆในวันนี้ คือร่มเงาแห่งบุญในวันข้างหน้า ที่จะคุ้มครองใจเราไปจนสุดทางแห่งทุกข์ จงทำดีต่อไป แม้ไม่มีใครเห็น เพราะในทางแห่งธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า การกระทำทุกอย่างมีผลของมัน ไม่มีสิ่งใดที่สูญเปล่าไปในกาลเวลา แม้เราจะทำความดีเพียงลำพัง ในมุมที่ไม่มีใครมองเห็น กรรมดีนั้นจะยังคงติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ เป็นแสงสว่างในยามที่เรามืดมน เป็นพลังที่ผลักดันให้ชีวิตเราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้เสมอ คนในยุคนี้มักแสวงหาการยอมรับ ต้องการคำชม ต้องการยอดไลค์ ต้องการเสียงปรบมือ แต่ลืมไปว่าความดีที่แท้จริงไม่ได้ต้องการพยาน เพราะผู้รู้เห็นคือใจของเราเอง และธรรมะของพระพุทธองค์ยืนยันว่า ผู้มีใจดีแม้ไม่มีใครสรรเสริญ ย่อมเป็นสุขในตัวของเขาเอง ในสังคมที่เต็มไปด้วยความเปรียบเทียบ ความริษยา และการแข่งขัน การรักษาความดีไว้ให้มั่นคงเป็นสิ่งที่ยาก แต่ยิ่งยากยิ่งมีค่า เพราะคนส่วนใหญ่เลือกเส้นทางง่าย เลือกสิ่งที่ได้ผลเร็ว แต่ไม่ยั่งยืน ส่วนผู้ที่ยังทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คือผู้ที่เข้าใจธรรมะในระดับลึก เข้าใจว่าผลของการกระทำไม่ได้อยู่ที่คำชม แต่อยู่ที่จิตที่สงบ เพราะจิตที่สงบจากการทำดีนั้น คือผลบุญที่แท้จริง เป็นความสุขที่ไม่มีสิ่งใดมาเทียบได้ พระพุทธเจ้าสอนว่า จิตที่บริสุทธิ์คือที่พำนักแห่งความสุข และความบริสุทธิ์นั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราทำดี โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เมื่อเราทำดีแล้วไม่มีใครเห็น อย่าเสียใจ เพราะเทวดาเห็น กรรมเห็น และใจเราก็เห็น ทุกครั้งที่เรายอมเสียสละเพื่อไม่ให้ใครเดือดร้อน ทุกครั้งที่เรายอมอดทนเพื่อรักษาความสงบ ทุกครั้งที่เรายิ้มให้กับความทุกข์แทนที่จะตอบโต้ ผลของสิ่งเหล่านี้จะสะสมอยู่ในจิต เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆเต็มไห เมื่อถึงวันหนึ่ง มันจะกลายเป็นพลังบุญที่คุ้มครองเรา ทำให้ชีวิตปลอดภัยจากสิ่งชั่ว และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาโดยไม่ต้องร้องขอ อย่าหยุดทำดีเพียงเพราะคนอื่นไม่เห็นคุณค่า เพราะความดีไม่เคยสูญหาย แม้จะเงียบ แต่จะงอกงามในเวลาที่เหมาะสม บางครั้งผลของความดีอาจไม่กลับมาทันใจ แต่จะกลับมาในเวลาที่เราต้องการที่สุด คนที่เคยช่วยคนอื่นด้วยใจ วันหนึ่งจะได้รับความช่วยเหลือโดยไม่คาดคิด คนที่เคยให้อภัยคนอื่นด้วยเมตตา วันหนึ่งจะได้รับความสงบจากใจของตนเอง ทุกสิ่งที่เราทำด้วยใจดี จะกลายเป็นเส้นทางที่พาเราไปพ้นจากความทุกข์ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตไม่ได้วัดกันที่ว่าใครร่ำรวยกว่า หรือมีคนยกย่องมากกว่า แต่ชีวิตวัดกันที่ว่า ใครมีจิตที่บริสุทธิ์กว่า ใครสามารถนอนหลับได้อย่างสงบ โดยไม่มีความค้างคาในใจ ความดีที่แท้จริงคือสิ่งที่เราทำแม้ไม่มีใครเห็น แต่ยังเลือกจะทำเพราะรู้ว่ามันถูกต้อง และเมื่อเราทำเช่นนั้นได้อย่างต่อเนื่อง แม้ไม่มีเสียงปรบมือจากโลก แต่เราจะได้ยินเสียงสรรเสริญจากภายในใจของเราเอง เสียงที่บอกว่าเราทำดีที่สุดแล้ว และนั่นคือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสายตาของใคร แต่เกิดจากความสว่างของธรรมในใจเราเอง
เมื่อเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของธรรมะในวันนี้ ขอให้ทุกท่านได้หยุดใจลงช้าๆ แล้วมองกลับเข้ามาข้างใน มองดูสิ่งที่เราได้ทำ ทั้งที่ดีและไม่ดี ทั้งที่คนเห็นและไม่มีใครเห็น เพราะแท้จริงแล้ว ทุกสิ่งที่เราทำไม่เคยหายไปจากเส้นทางแห่งกรรม ทุกการกระทำ ทุกความคิด ทุกคำพูด ล้วนเป็นพลังที่สะสมอยู่ในใจเราและจักรวาลแห่งธรรมะจะส่งผลกลับมาอย่างเที่ยงตรงเสมอ เมื่อเราทำดีแม้ไม่มีใครเห็นขอให้รู้ไว้เถิดว่าพระธรรมพระสัจจะและสวรรค์เห็นเพราะธรรมชาติแห่งกรรมไม่มีวันหลงลืมเหมือนเงาที่ติดตามตัวแม้เราจะอยู่ในที่มืดแสงแห่งกรรมก็ยังส่องเห็นเสมอ ผู้ที่เข้าใจความจริงข้อนี้จะไม่ท้อแท้จะไม่ลังเลในความดีจะไม่หวั่นไหวเมื่อไม่มีคนชื่นชมเพราะเขารู้ว่าความดีไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครเห็นแต่เกิดมาเพื่อให้ใจตนเองสว่างจงอย่าหยุดทำดีเพียงเพราะโลกไม่เห็นจงอย่าละความดีเพียงเพราะไม่มีใครพูดถึงเพราะการทำดีคือการฝึกจิตคือการขัดเกลาตัวตนให้หลุดพ้นจากความยึดมั่นในคำชมในการยอมรับและในความคาดหวังจากผู้อื่น การทำดีโดยไม่หวังผลคือการเดินเข้าใกล้ความสงบอย่างแท้จริงเป็นหนทางแห่งพระพุทธเจ้าที่ไม่ต้องประกาศไม่ต้องอวดแต่ทุกย่างก้าวคือบุญที่แท้จริงทุกความอดทนคือการชนะใจตนเอง คนที่ยังทำดีแม้ไม่มีใครเห็นคือคนที่มีแสงอยู่ในใจเพราะเขาไม่ต้องอาศัยแสงจากโลกภายนอกเขาเป็นผู้มองเห็นค่าของธรรมะแม้อยู่ในความมืดของสังคมเขายังเลือกจะเมตตายังเลือกจะให้อภัยยังเลือกจะสงบเพราะเข้าใจว่าความดีไม่ต้องรีบผลของมันไม่ต้องเกิดวันนี้แต่อย่างช้าๆมันจะกลับมาในวันที่เราพร้อมจะรับและในวันนั้นเราจะรู้ว่าทุกหยดเหงื่อทุกน้ำตาที่เคยหลั่งเพื่อความดีไม่เคยสูญเปล่าเลยแม้แต่น้อยขอให้ทุกท่านจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากโลกภายนอกแต่มาจากใจที่ตั้งมั่นในการทำดีใจที่ไม่หวั่นไหวต่อเสียงร้ายใจที่ยังยิ้มได้แม้ถูกมองข้ามเมื่อใจเราดีอย่างมั่นคงชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานโดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ สุดท้ายนี้ขอเจริญพรและขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่ามานั่งฟังเสียงแห่งธรรมะในวันนี้ขอให้สิ่งดีๆที่ท่านตั้งใจฟังตั้งใจเข้าใจกลับไปหล่อเลี้ยงใจให้สว่างขึ้นขอให้ธรรมะในวันนี้เป็นแรงเตือนให้ทุกท่านทำดีต่อไปแม้ไม่มีใครเห็นเพราะสวรรค์เห็นใจเราเห็นและพระพุทธเจ้าทรงเห็นขอให้ทุกท่านมีความสงบในใจมีสติในทุกลมหายใจและมีธรรมะคุ้มครองชีวิตตลอดเส้นทางแห่งความดีนี้สาธุ